เปิดเรตติ้งบุหงาส่าหรี กลางกระแสจิ้นเจษปรางนอกจอได้เท่าไหร่ไปดูกันค่ะ เรียกว่าโดนจับตามองแบบสุดๆเลยค่ะสำหรับละครเรื่องบุหงาส่าหรีทางช่องวัน 31 ที่นำแสดงโดยเจษ เจษฎ์พิพัฒและปรางกัญญ์ณรัณ เหตุละครออกอากาศท่ามกลางกระแสข่าวรักร้าวของเจษและอดีตแฟนสาววิว วรรณรทที่จบรัก 4 ปีลงไปแบบช็อกใจแฟนคลับ โดยมีรายชื่อของปรางที่โดนจับโยงเข้ามามีเอี่ยวด้วย ว่าอาจจะมีจิ้นนอกจอเกิดขึ้น ซึ่งต่อมาหนุ่มเจษก็ได้ออกมาเคลียร์ไปแล้ว ว่าปรางนั้นเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น และได้ขอโทษขอโพยอีกฝ่ายไปด้วย ที่ทำให้ต้องเดือดร้อน แน่นอนค่ะ ว่าละครบุหงาส่าหรีที่ออกอากาศช่วงนี้พอดี เลยถูกจับตามองเป็นพิเศษ ซึ่งผลเรตติ้งของละครช่วงวันพุธพฤหัสบดีที่ผ่านมา ก็ทำเรตติ้งไปได้ที่ 1.7 และ 1.5 ไม่รู้ว่ากระแสข่าวมีผลด้วยมากน้อยแค่ไหนคะ